ข้อต่อไปปรัชนีสองท่านก็คือปอนกับนีโอ ข้อนี้เราจะไปซื้อสาหร่าย เพราะมีหนึ่งคนในนี้เคยเย็บ 16 เข็ม เพราะเล่นตำรวจจับผู้ร้าย มีเวลาให้ 45 วินาทีในการซักถาม
ปอนครับ เป็นตำรวจหรือเป็นผู้ร้ายตอนนั้น
เป็นตำรวจครับ
เฮ้ย
แล้วใครเป็นผู้ร้ายปอนก่อนแล้วใครเป็นผู้ร้าย
เพื่อนประมาณ5คนครับผม
คุณเป็นตำรวจคนเดียว
ครับผมใช่
แล้วมันไปเย็บได้ยังไง
ก็คือเหมือนกับว่าผมเล่นอยู่ใช่ไหมแล้วคือเพื่อนมันแอบอยู่อะหลังรถครับผมคือมันเป็นรถก่อสร้างอะแล้วทีเนี้ยผมก็แบบเห็นเขาอะแอบอยู่อยู่แล้วผมก็เลยวิ่งตามไปแล้วตอนที่ผมวิ่งตามไปเนี่ย หลังผมไปโดนไอ้ แง่ไม้อะที่ออกมาเลือดออกกับเต็ม
เลือดออกเลยเย็บ16 เข็มเลย
ครับใช่ครับ
นีโอล่ะใครเป็นตำรวจใครเป็นผู้ร้าย
ผมเป็นผู้ร้ายครับ
เฮ้ยแล้วโดนอะไรถึงต้องเย็บ16 เข็ม
โดนน็อตครับ
น็อตจาก
อัฒจันทร์
อัฒจันทร์
คุณแอบใต้อัฒจันทร์เหรอ
ผมกระโดดครับกระโดดผ่านอัฒจันทร์ออกไป
อะไรของมันวะ
กระโดดผ่านอัฒจันทร์แล้วโดนเย็บที่ไหน
ที่โรงพยาบาลครับ
ใช่ที่โรงพยาบาลส่วนไหนของร่างกาย
อ๋อหลังครับหลังโดนหลัง
ตาเนี้ยผมว่าเอกฉันท์
เอกฉันท์ยังไงโอ้สบาย
คุณว่าใคร
ผมว่าไอ้นีโอ
ทำไม
เชื่อผมดิ ผมตอบเสียงเดียวเลยนีโอ
เสียงเดียว แล้วถ้าเสียงสอง
ผมว่าปอนเนี่ยมีความโลก
ผมว่าคิดเหมือนกันผมว่านีโอตอนเล่าก็ทำมันเป็นแบบตะกุกตะกักมันดูตั้งใจให้มันตะกุกตะกัก
คิดว่าตั้งใจ
ใช่
สรุปนะฮะฝั่งนักล่วงเรานะฮะคิดว่านีโอนะครับเป็นคนที่เล่าเรื่องจริงล้วน ส่วนปอนนะฮะป่วนเล่นครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของใครไปแจวเรือเฉลยกันดีกว่า แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อสาหร่ายแจวเรือไปซื้อสาหร่ายใครเคยเย็บ 16 เข็มเพราะเล่นตำรวจจับผู้ร้ายลุกขึ้นมาแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เย็บ16 เข็มเลยเหรอ
เหมือนว่าตอนนั้นเล่นตำรวจจับโจรกัน
ครับ
เดี๋ยวเราคนสุดท้ายแล้ว เราต้องไปช่วยเพื่อนเพื่อนเราอยู่ข้างนอก เอาโอ้โหไม่ได้แล้วเพื่อนโจรด้วยกัน แต่คราวนี้ผมเลยไป
อินมาก
เพื่อนโจรด้วยกัน
ตอนนั้นอินจัดเลยแบบไม่ได้แล้ว mission นี้ต้องชนะ ผมก็เลยวิ่งเข้าออดจันทร์กะจะรอดไปทางนี้ไปช่วยเพื่อน
ครับ
ตำรวจดักแล้วหนึ่ง มีอีกทางหนึ่งเว้ยหันไปมันมีตำรวจสองคนมันกำลังจะวิ่งมาล้อม ไม่ได้กูหรอก
จะพุ่งเหลาไป
พุ่งเหลาไปปุ๊บ
ดันมีน็อตอยู่ข้างบนเกี่ยวหลังมา
ขูดเกี่ยวหลังปาด
แล้วมันถึงขั้นไหนทำไมถึงต้องเย็บ16 เข็ม
ก็มันฉีกออกเบะแบะออกมาเลยครับ
ตอนนั้นผมอาบเลยไหมตอนนั้น
ไม่รู้ครับตอนแรกก็เลยถามเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนหลังกูเป็นไรปะวะไอ้เพื่อนเราก็โง่ด้วยเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่เป็นไรหลังยังเหมือนเดิมหลังยังเหมือนเดิม
ไม่เห็นเป็นไรเลยผมเลยแบบใช่เหรอวะทำไมกูเจ็บจังวะตอนนี้พอเสียงออดมาแล้วเข้าแถวติ้งก็เลยเดินไป ครูก็เดินมาถามนายไตเธอเป็นอะไรไม่ได้เป็นไรนี่ครับนี่ แล้วเลือดเธอเต็มหลังเลือดอะไรครับครูครูเลยแบบเปิดให้ดูแล้วบีออกมาอย่างนี้เลยมันเห็นเป็นเนื้อออกมาอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วครูก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล
ใช่ครับจากนั้นก็เลยไปโรงพยาบาลเลยครับ
แล้วปอนอ่ะ
ผมโกหกคนไม่เก่งครับ
เฮ้ย